สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้มาพบพ้อกับสาวชัยภูมิคือเก่าแล้วจ้าพี่น้องมื้อนี้สาวชัยภูมิสิพาพี่พาน้องมากินปลาดุกต้มปลาร้าพี่น้องปลาดุกต้มปลาร้าตัวใหญ่ๆจ้ะสี่ตัวต้มปลาร้าปลาร้าตอนบ้านเฮาพี่น้องแล้วก็ปรุงปรุงมาเรียบร้อยพี่น้องปรุงใส่แบบบักขามส้มๆจ้ะขามส้มๆแล้วก็ใส่พริกป่นมีมีแจ่วพร้อมพี่น้องมีแจ่วแจ่วพริกป่นมากินกับนำแล้วก็อันเขาเอิ้นหยังล่ะเนี่ยต้นหอมญี่ปุ่นว่าซั่นพี่น้องต้นบักใหญ่จ้ะสาวชัยภูมิก็กินครั้งแรกเด้อพี่น้องบ่เคยกินคือกันจ้ะ <laughs> แล้วก็กินกินกับข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้องข้าวเหนียวฮ้อนๆอยู่จ้ะแต่ว่าเอามาวางไว้โดนเติบพี่น้องเซาฮ้อนแล้ว <laughs> มามาจ้ะบัดนี้มาแซ่บๆนำกันกับสาวชัยภูมิเด้อพี่น้องเด้อซิมน้ำมันก่อนน้ำปลาร้าอืมนัวใส่กับข้าวเหนียวปั้นใหญ่ๆจ้ำน้ำก่อนปลาร้านัวๆพริกหยวกลูกโดดอืมเนื้อมันเนื้อมันเด้อเนื้อเหลืองอุ้ยแล้วจ้ะโอ้ยเหี่ยวละจ้ำกับแจ่วเนื้อมันมันหอมญี่ปุ่นกรอบกรอบกรอบชุนชุน คือหอมบ้านเฮาล่ะพี่น้อง แบบเดียวกับต้นหอมเลยจ้ะ ปลาดุกมันดีครับ ไก่มัน มันมันพี่น้อง หางหลุดออกไปเปื่อยเลย ก้างมันหลาย ก้างน้อยๆมัน อืม ตัวนี้ ต้นน้ำโคกๆ หักเคิงอันเอาตรงเด็ดคีบมันออกพี่น้อง กลางหน่อยๆ กลางมันหลายพด มันมันเค็มเค็ม ลงตัว โอ้ ฟองใส่มัน อืม อืม ตัวนี้ไม่ไข่นะพี่น้อง ไข่มัน ราดแจ่วไปอีกก่อน อืม มาบัดเดียว